นี่ครับมาดูวิธีการประกอบเตียงกล่องกระลังครับนี่ <laughs> อันนี้เพื่อช่วยสนับสนุนผู้ป่วย ติดเตียงที่ อยู่ในศูนย์อพยพครับ
อ่ะเลยเลย เอาเลย
น้ำหญิง ข้างในนู่นเลยนะพ่อ ครับนั่นนู่น ห้องน้ำชายห้องน้ำ ประกอบ ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยาก <laughs> ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย
ด้านข้างเลยด้วยตัว
โอ้มี ยัดเข้าล็อกด้วย
ใช่ครับ
ทำเป็นเหมือนเจ๊กซอว์เหมือนโลโก้ไอเลโก้นะ เหมือนต่อ
โอ้ยตรงแล้ว
เริ่มเห็นรูปเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่ มีวิธี เก็บด้านข้าง ครับเอามุมเสียบ บึ๊บเสร็จแล้ว โอ้
แล้ว
เสร็จแล้วครับ นี่ เดี๋ยว
เตียง
เตียงฉุกเฉิน เตียงจำเป็น <laughs> โอ้สวยอยู่นะ
สูง
แข็งแข็งอยู่ใช่ไหม อู้
เราใส่
อือ
ฟูกไป
ยังแข็งอะเนาะ
สูงพอดีคนป่วยจะได้ลุก
เนาะ
เอียง
เราจะแบบลุกขึ้นมานั่งพอดีใช่ไหม แจ๋วครับแจ๋ว